เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว pokesaga กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับ Level5 กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนการทำไอเทมสวมใส่กันว่าทำยังไงถึงจะทำให้ไอเทมสวมใส่แต่ละชิ้นเนี่ยมีค่าคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นทำให้ pokemon เก่งขึ้นมากๆ และนอกจากนี้เองเนี่ยก็จะมาสอนเรื่องวิธีการตีบวกให้กับไอเทมด้วยนะครับว่าเราจะตีบวกไอเทมยังไงดีมันถึงจะทำได้ง่าย นะครับสำหรับตรงนี้เนาะทำให้ได้ตีบวกที่สูง แต่ว่าใช้ทรัพยากรที่น้อยกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นรองเท้าเพิ่มขึ้นมาอีกสักครู่ละกันนะครับ เพราะว่าเซเลบี้เนี่ยมีรองเท้าที่เลเวลต่ำอยู่ ไม่ใช่เลเวลต่ำสิต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่มีการบวกยังน้อยอยู่ เดี๋ยวก็จะทำเป็นบวกเลเวลสูงๆเลย ซึ่งตอนนี้ตัวละครจะอยู่ที่เลเวล82 เดี๋ยวทำรองเท้าที่เลเวล82นี่แหละมาเพิ่มขึ้นมา โดยวิธีการทำเนี่ยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับ ซึ่งการทำตรงนี้ก็จะเป็นการ กินปกติ กินเอา EXP ปกติ แต่ว่ามันจะไม่ปกติตรงที่เราใช้ไอเทมตั้งต้นเนี่ยไม่ใช่เป็นไอเทมที่มีอยู่ณปัจจุบัน ไม่ใช่เป็นไอเทมสีทองหรือไอเทมสีส้มที่มีอยู่ณปัจจุบันในการกิน เพราะว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยใช้ EXP ในการอัพแต่ละเลเวลเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก จาก 29 ไป 30 ใช้ 840 EXP เลยทีเดียว แล้วทีนี้เนี่ย ตรงนี้ผมจะมาใช้วิธีการตีบวกเลเวลตรงนี้เนี่ยยังไง มันจะเริ่มจากการใช้ไอเทมที่เป็นไอเทมสีขาวเนาะ ไอเทมสีขาวยกตัวอย่างเป็นไอเทมรองเท้าคู่นี้เลยละกัน รองเท้าเนี่ยมีการบวกอยู่ที่เลเวล 44 แล้วนะ มีการบวกอยู่ที่เลเวล 44 แล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นอุปกรณ์หลักในการตีบวก จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เลเวล 44 แต่ EXP ในการอัพแต่ละขั้นเนี่ย มันจะอยู่ที่ 280 เท่านั้น ซึ่งมันใช้น้อยกว่าเจ้าตัว รองเท้าอันนู้นเยอะมาก เราออกไปให้ดูอีกที ใช้น้อยกว่ารองเท้าอันนี้เยอะมากนะครับ อันนี้เนี่ย 680 น้อยกว่าถึง 3 เท่า เนาะ ก็ใช้อุปกรณ์ในการกินค่อนข้างน้อยกว่า เดี๋ยวจะไปเปิดกล่องกันก่อนละกันนะครับ เพื่อหาวัสดุในการกิน เปิดกล่องอุปกรณ์ขึ้นมานิดนึงละกัน อันนี้เป็นสุ่มของสีทองเนาะ เดี๋ยวไว้ค่อยเปิดละกัน จะเปิดตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็จะเป็นกล่องระดับ สีฟ้าไปจนถึงสีส้มเนาะ ช่องว่างไม่พอนะ ทีนี้เราก็ ทำการกินให้รองเท้าคู่นี้นะ โดยวัสดุที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ที่จะเอาไว้กินเนี่ยก็จะเป็นของสีฟ้าขึ้นไปนะ สีฟ้ากับสีม่วงเป็นหลักนะครับ ก็ทำการกินไปเลย กินไปเลย 10 ช่อง จากเลเวล 44 ขึ้นมาเป็น 53 นะครับ บางทีเนี่ยก็มีโอกาสติด Super Success ด้วยก็ได้นะ เป็นการสำเร็จขั้นสูงอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ EXP มากกว่าปกติ อันนี้ติดปกติก็จะได้แค่ 53 นะครับ กินเพิ่มไปอีก สีม่วงก็กินไปด้วยก็ได้นะ ถ้ามันมีเยอะแล้วเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดมามันก็ได้มาอีกนะครับ จาก 53 ขึ้นมาเป็น 64 ก็ติดธรรมดาอีก ก็จะได้แค่ 64 ตอนนี้วัสดุหมด เดี๋ยวเราก็ไปเปิดกล่องมาเพิ่ม ตรงนี้เนี่ยใช้กล่องตรงนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ หากใครที่มีกิจกรรมใช้เพชร แล้วก็มีกล่องพวกนี้อยู่พอดี แล้วก็ต้องการใช้เพชรอยู่พอดีเนี่ย ก็สามารถ รับจากกิจกรรมนั้นมาก็ได้ เพราะว่าจะได้พวกกล่องอุปกรณ์พวกนี้มาทำของค่อนข้างเยอะมากๆเนาะ เดี๋ยวเราไปบวกต่อนะครับ บวกไปจนกว่าจะถึงเลเวล 82 เลย กินอุปกรณ์สีฟ้าต่อ ปึ๊บ สำเร็จอย่างมากนะครับ จากปกติขึ้น 70 ก็จะขึ้นเป็น 73 เนาะ เพราะว่าตะกี้มันสำเร็จอย่างมากเนาะ กินไปต่ออีก 10 ชิ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราต้องเหลือเป็นของม่วงไว้ 4 ชิ้นนะ เผื่อมันจะเต็มนะครับ ไว้ก่อน ปึ๊บ สำเร็จปกติ ก็ได้ 79 อาจจะต้องเปิดอีกครั้งหนึ่ง กินครั้งนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะ จากตอนแรกที่เราเห็นก็คือมีกล่องอุปกรณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 110 กล่อง ตอนนี้เหลือตั้ง 54 กล่อง ถึงแม้ว่าเราจะเริ่มที่การบวกที่เลเวล 44 ก็ตาม แต่จริงๆเนี่ยในช่วงเลเวลช่วงแรกๆเนี่ยมันใช้ไม่ถึง 200 มันใช้ไม่ถึง 200 กว่าๆ มันใช้แค่ 10 20 ไม่ถึง 100 ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างประหยัดของเยอะมากๆ เห็นไหมตอนนี้ถึงเลเวล 79 แล้วเนี่ยยังใช้แค่ 490 ต่อ 1 เลเวลเลย ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วสำหรับตรงนี้ กินไปสัก 4 อันก่อน สำเร็จอย่างมากน่าจะขึ้นถึง 82 เนาะ โอเค ขึ้นถึง 82 แล้วตอนนี้ก็ถึงเลเวลตันสำหรับตัวละครเราแล้วนะครับ หลังจากที่รองเท้าคู่นี้เนี่ยเลเวลตันแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการเอารองเท้าคู่เนี่ยไปรวมนะครับ ซึ่งการรวมเนี่ยก็จะใช้รองเท้าคู่นี้เป็นตัวตั้งต้นนะครับผม ใช้ตัวรองเท้าคู่นี้เป็นตัวตั้งต้น แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มีระดับเดียวกันเป็นวัตถุดิบ ซึ่งพอมันรวมแล้วเนี่ย ไอเทมที่มันทำการรวมไปเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเขียว แต่การตีบวกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม การตีบวกก็ยังอยู่เหมือนเดิม โดยปกติเนี่ยเมื่อไอเทมที่มีเลเวลสูงขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับ EXP ที่ใช้กินมันก็เพิ่มเยอะขึ้น แต่วิธีการทำแบบนี้เนี่ย แน่นอนว่าข้อเสียของมันคือเราไม่สามารถเลือกได้ว่าถ้าไปเจอของสีส้ม มันจะเป็นสีส้มประเภทไหน จะเป็นสีส้มสายอะไร ตรงนี้เราไม่สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียหลักๆที่เราจะต้องเจอ แต่ก็คุ้มค่าและสำหรับการทำนะครับผม เดี๋ยวขอหาวัตถุดิบที่เป็นสีขาวเพิ่มอีกสักอันหนึ่งละกัน มาเปิดตรงนี้ก่อน ได้สีม่วงเฉยเลย ได้สีทองเฉยเลย ดวงดีเกินไปแล้ว เราต้องการแค่ของสีขาวทำไม <laughs> ID นี้มันดวงดีจังเลย ID ของหัวกิวผมทำไมเขาดวงดีจังเลยเนี่ย ได้เป็นของสีส้มเฉยเลย เนี่ยครบเซตด้วย นี่ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ ก็เอารองเท้าคู่นี้มารวมเนาะ ใส่สีขาวไป 4 ชิ้นนะครับ ตกลงกดคลิกทำการรวม ขึ้นไปเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะ เห็นตรงนี้มันไม่มีบวกแต่จริงๆ คือของเดิมยังมีบวกอยู่นะ ยังเป็น 82 เหมือนเดิม บวก 82 เหมือนเดิม ก็ให้เราทำการ รวมต่อไป รวมขึ้นไปเป็นระดับสีฟ้ากดรวมปึ๊บเข้าไป อ่ะ ได้เป็นสีฟ้าแล้วนะครับ จากสีฟ้าก็รวมไปเป็นสีม่วงอีกทีหนึ่ง 80% ก็เยอะอยู่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาก็ได้นะครับ รวมไป ตอนนี้กลายเป็นสีม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในบางครั้งเนี่ย ของสีม่วงเนี่ยมันก็จะมี stack แปลกๆที่เราจะสามารถล้างได้เนาะเราก็มาดูก่อนก็ได้ว่า item ที่มันเป็นสีม่วงอันนี้เนี่ยมี stack อะไรที่เราน่ารีบ้างหรือเปล่า อย่างเช่นตรงนี้เพิ่ม speed เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เพิ่มเป็น speed ตรงนี้ก็เพิ่มเป็น speed เปอร์เซ็นต์ช่องสุดท้ายเองเนี่ยก็จะได้เป็น EXP นะครับผม ถ้าจะรีจากตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าได้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวผมขอรีจากตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพื่อให้ได้ค่า status ที่มันดีอยู่สำหรับตรงนี้ก่อนจะขึ้นสีส้ม อ่ะ รีหา speed เปอร์เซ็นต์เลยละกันเนาะ หาเป็น speed เปอร์เซ็นต์เลยละกัน อ่ะ speed ตรงนี้ได้เป็น 5.9 แล้ว Special Attack 154 ด้านบนก็จะเป็น 44 ตรงนี้ 5.9 เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ค่อนข้างเยอะอยู่แต่จริงๆ ช่องที่2เนี่ยสามารถเลือกเป็น speed ได้ด้วยนะครับ จะล็อกดีไหม เดี๋ยวจะลองกดซูมอีกสัก 1-2 ทีแล้วกัน ถ้ามันไม่เจออันที่มันสูงกว่า เดี๋ยวก็เราก็จะล็อก อุ้ย โหแม่ง speed 6.5 มา เดี๋ยวเอาช่องนี้มาก่อนแล้วก็ล็อกช่องนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะหาอีก2ช่องเนี่ยให้มันกลายเป็น speed อย่างมากก็ขอให้เป็นช่องที่3เนี่ยเป็น speed เปอร์เซ็นต์ก็พอละ speed เปอร์เซ็นต์ speed ช่อง3ก็ได้เป็น speed มาด้วยนะครับ ก็พอได้ค่า status ที่ถูกใจแล้วเนี่ย ก็ทำการเอาไปรวมต่อได้เลย เอาของสีม่วงชิ้นนี้ไปรวมต่อได้เลยนะครับ รวมจากสีม่วงขึ้นเป็นสีส้มอัตราการติด 50% ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำยาในการผสมก็ได้ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้เนี่ย ถ้าวัสดุมันแตกนะครับ ของตั้งต้นยังอยู่เหมือนเดิม แต่วัตถุดิบที่ใช้ผสมเนี่ยจะหายไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะใช้เลยละกัน เพื่อให้ได้การติด 100% อ่ะ ได้มาเป็นรองเท้าเลเวล 69 เห็นไหม พอเป็นรองเท้าเลเวล 69 เนี่ย ปกติเนี่ยการรีค่า status เนี่ยก็จะได้เลเวลที่น้อยกว่าเนาะ พอเลเวลน้อยกว่าเนี่ย status ที่รีออกมามันก็จะน้อย เดี๋ยวจะมาให้ดูเนาะ เห็นไหม มันจะน้อยกว่า มันจะได้แค่ 6.3 แต่ที่เรารีมาได้ 6.5 นะครับผมสำหรับตรงนี้นะ มันเยอะมากเลย ตรงนี้เนี่ยสูงสุดที่ 40 แล้วก็รีมาได้ 33 ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่ อันนี้ก็ 5.5 ก็อยู่ในระดับที่ดี ส่วนช่องที่ 4 ก็ยังเป็นค่า status เดิมนะครับผม แล้วก็ยังเป็นค่า status เดิมก็ไม่เป็นไร ตรงนี้เนี่ยเราทำไว้แค่ระดับสีส้มก็เพียงพอแล้วนะ ทำเป็นระดับสีส้มก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าถ้าหากเราจะไปสุ่มระดับต่อไปใช่ไหมสุ่มเป็นสีทอง ถามว่าทำได้ไหม ในช่วงเลเวลที่ยังไม่ถึง 95 ผมยังไม่แนะนำให้ทำนะครับ ถ้ายังไม่ถึง 95 เนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าวัตถุดิบมันหายากหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าการรวม 40% ก็ไม่ได้น้อย เพราะเราสามารถกดยาทองคำได้ ยาทองคำเนี่ยสามารถหาได้จากร้าน VIP ก็ได้ ได้จากการสะสมรูปภาพตรงนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวสิ่งที่จะพาไปดูเนี่ยว่าทำไมเราถึงยังไม่ควรที่จะ รวมจากสีส้มเป็นสีทองเนี่ย เพราะว่าไอ้ของสีทองส่วนใหญ่ เรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยละกัน เกือบทั้งหมดที่เป็นของสีทองเนี่ยมันจะมีเลเวล 95 ทั้งหมดเลย นี่ 95 เซต Thunder 95 เซตโฮโฮ 95 นะครับ เซต Deity 95 นะครับ Primal 95 นะครับ Red Resistance 95 เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นเซต War King ก็ 95 มาที่ Eternal ก็ 95 มีแค่เซต Supreme เท่านั้นนะครับ ที่มีเซต Level 1 มันจึงยังไม่ควรที่จะอัปเกรดตรงนี้เป็นขั้นสีทองนะครับ เพราะว่าหากเลเวลไม่ถึง 95 แน่นอนว่าคุณ อัปเกรดขึ้นมา ถ้ามันเป็นของพวกนี้ที่ไม่ใช่เป็นของเลเวล1เนี่ยคุณใส่ไม่ได้ทันที เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอให้เลเวลคุณ 95 ก่อน หรือคุณจะอยู่ในช่วงที่เลเวล 80 ถึง 90 ก็ได้ แต่ว่าค่า status รองในการล้างในช่องที่ 4 เนี่ย ควรจะหาไอเทมที่มันเป็น เดี๋ยวน่าจะหาให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน ไอเทมที่มันจะมี option ที่เป็นเลเวลอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ตั้งแต่-1ถึง-20 ถ้าสมมติคุณได้ 95 มาแล้วลดเลเวลการสวมใส่อุปกรณ์ได้ที่เลเวล 20 คุณก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวล 75 เลยตรงนี้เนี่ย ถ้ามี stack ตรงนี้นะ คุณก็สามารถรวมไปถึงระดับสีทองได้เลยนะครับ แนะนำไว้สำหรับตรงนี้เนาะ โอเค เพียงเท่านี้เราก็จะได้รองเท้าคู่ใหม่มาแบบแจ่มๆแล้วนะครับ มี stack ที่เยอะมากๆเลย เห็นไหม 32% นะครับ speed ตรงนี้ 168 ตรงนี้ก็ได้อีก 28% กับอันเก่าคู่ไหนดีกว่า อันเก่า 31 อันเก่า 31 เอง เห็นไหม speed น้อยกว่านิดหน่อย นะครับผม ถ้ารวมกันได้เท่าไหร่ 33 กับ 28 33 กับ 28 ตรงนี้ได้ 61 นะครับ ส่วนรองเท้าคู่นี้จะอยู่ที่ 63 ต่างกันแค่ 2% แต่ว่าสิ่งที่ได้มากับเสียไปตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าคู่นี้ speed เยอะกว่า เพราะ speed ช่อง2เนี่ยอยู่ที่ 168 หน่วยนะครับ แต่รองเท้าคู่นี้ได้พลังโจมตีเยอะกว่า เพราะฉะนั้นลูเกียไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เอาไปเปลี่ยนให้ตัวอื่นนะครับ เป็นตัว support ก็ได้ในทีม หรือเป็นตัวอื่นที่ยังรองเท้าไม่ดีเท่าไหร่ ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นเซเลบี้นั่นแหละ เพราะเซเลบี้เนี่ยต้องการ speed เยอะๆเป็นหลัก เพราะว่ามันจะได้ buff บ่อยขึ้นนะครับ ทำให้ตัว damage เราเนี่ยตีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถ ทำ stack ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับคือก็จะทำสร้อยก็ได้สร้อยบวกโจมตีเพิ่มขึ้นหรือว่าเสื้อบวกป้องกันเพิ่มขึ้นสำหรับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับระบบสวมใส่อุปกรณ์สำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็รวมถึงวิธีการทำอุปกรณ์ที่มีบวกสูงๆโดยใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุดนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของ Level5 ก็อย่าลืมติดตามช่องของ Level5 ไปด้วยเนาะถ้าในคลิปต่อๆไปมีสาระอะไรที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Level5 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ